ใหญ่ฮะ
ครั้งที่สองนะแล้วเคยไปทานอะไรในหาดใหญ่ที่แบบว่าโดนอกโดนใจไหม
คือต้องบอกว่าปกติมาเนี่ยเราต้องกลับทันทีวันนี้อยากวันนี้มีเวลามีเวลาเหลืออยากจะไปลองดูว่ามีอาหารอะไรที่อร่อยที่นี่ครับ
โอ้โหนะวันนี้เนี่ยใครอยากพาเซนไปกินอะไรนะก็บอกได้เลยนะเดี๋ยวเซนจัดให้เซนเลี้ยงด้วยใช่ไหม
ได้ครับผม
เออ
เป็นเลี้ยงนะครับแต่ว่าทางกิกิโรโรสเป็นคนนะครับรับผิดจ่ายนะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
นั่นไง ได้ยินไหม ได้ยิน ได้ยินไหมเอออ่ะวันนี้รู้สึกไงบ้างครับกับการมาร่วมกิจกรรมที่ทางแบรนด์กิเกโรจัดขึ้นในครั้งนี้ครับผม
ครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมที่ดีครับเพราะว่ามันเหมือนกับว่าทุกๆคนเนี่ยวัยรุ่นได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ได้มาดูแลตัวเองได้มาโชว์ความสามารถพิเศษให้หลายๆคนที่ชื่นชอบชื่อว่าสาวๆหลายๆคนที่ต้องกรี๊ดหนุ่มๆในวันนี้แน่นอนฮะ
อ่า อืม อ่า เออแน่นอนกรี๊ดกันและไส้ติ่งหลุดกันไปหลายคนแล้วนะอ่ยากได้กันมากเลยทีเดียวนะฮะเอออ่ะถามหน่อยในฐานะที่เซนเนี่ยก็เหมือนกับก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงอย่างเต็มรูปแบบแล้วและตอนนี้น้องๆข้างหลังเรายังไม่รู้ว่าใครคือสองคนสุดท้ายจากภาคใต้ที่กำลังจะได้ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงอยากให้เซนแนะนำหน่อยครับว่ามีการปรับตัวมีการวางตัวอะไรยังไงบ้างพอได้เข้าไปสู่จุดนั้นแล้ว
ใช ก็จริงๆนี่คืออยากให้อยู่ในความเป็นของตัวเองให้มากที่สุดครับก็คือเราเป็นยังไงเนี่ยโชว์ความเป็นตัวเองของเราให้มากที่สุดคือแบบอย่าไปแบบประดิษฐ์หรือว่าสร้างอะไรใหม่ๆที่มันอาจจะไม่เหมาะกับเราหรือบางทีอาจจะเก็บมาได้บ้างแต่ก็เอามา mix กับตัวเป็นของตัวเราเองแล้วก็เรื่องของบุคลิกภาพอะไรเงี้ยครับเรื่องของการดูแลผิวพรรณหน้าผมหรือว่าเรื่องของเสื้อผ้าก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราจะต้องแบบว่าใช้ดูแลกัน
อืมแล้วสุขภาพดูแลไงเซนเนี่ยมีการเข้าฟิตนฟิตเนสไหม
ใช่ครับผมก็ต้องมีฟิตเนสบ้างคือถ้าเกิดว่าไม่ได้เล่นกีฬาเนี่ยไม่ได้ไปเตะบอลหรือว่าไม่ได้ไปหลายๆที่เนี่ยอาจจะแบบเล่นกีฬาในร่มคือการ
อ่า
ไปฟิตเนสกันไปออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายมัน
ครับ
firm เพื่อให้เราแบบรู้สึกว่าเราแบบสดชื่น fresh ตลอดเวลาฮะ
อ่าฮะเอาฝากอะไรถึงน้องๆที่อยู่ข้างหลังทั้งสิบสองคนหน่อยดีกว่าครับเซน
โอ้โหต้องบอกว่าเมื่อกี้เนี่ยจากที่เดินมาเสียงกรี๊ดของน้องๆเนี่ย แทบจะสู้ไม่ได้เราสู้ไม่ได้เลยนะก็ต้องบอกว่าน้องๆทุกคนนะครับถ้าเกิดมีความสามารถแบบนี้ก็เต็มที่ครับสู้ๆครับรับรองว่าได้เป็นยูกายกิเกโรแน่นอนฮะ
อ่า อ่านะฮะวันนี้เสื้อผ้าที่ใส่เนี่ยก็เป็นของยูกีด้วยนะฮะ
ต้องครับผม
กิกิโลโรสนั่นเองนะฮะฝั่งนู้นเขาน้อยใจบอกว่าเซนไม่ยอมเดินไปให้ดมเลยเดินไปดมหน่อยดีกว่าเซนมาตรงนี้มา
ยังไงนะครับ
เดินมาทักทายสวัสดีเออฝั่งนี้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 ทักทายทักทายทักทายหน่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ
สวัสดีครับ
เอาสิอ่ะอะไรเขินจนคันเลยนั่นแหละฮะเอออันนี้ท่านคณะกรรมการของเรานะฮะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้เออสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม เหมือนผมหาเสียงยังไงก็ไม่รู้นะตอนนี้
กะจะมาเก็บตังค์เลยเนี่ยเออ
ครับผม
เดินเดินให้ฝั่งนี้ได้เชยชมด้วยเชยชมเออ
สวัสดีครับสวัสดี
เออ
ครับผม
ทีพี่ไม่เห็นขอจับมือบ้างเลย ใจร้ายเอออ่ะเซนกลับมาเขากลับมาข้างบนเวทีเมื่อยไหมยืนนั่งกันดีกว่าไหมนั่งกัน
ครับ เอานั่งเลยเหรอพี่
อ๋อเหรอ
งานชิลมากเลยใช่ไหมฮะ
อ๋อเหรอ ไม่ควรใช่ไหมไม่ควรไม่ควร
ผมว่ายืนดีกว่าครับ
เอออ่ะสุดท้ายเอามีของด้วย
ผมขอบคุณครับโอเคฮะ
แล้วเงินเงินพี่ล่ะ
อ่า
เงินพี่ไม่มีเหรอฮะ
ไม่ไม่ คือเงินพี่ที่ให้ไปอ่ะน้องเขาไปซื้อดอกไม้มาให้ผมเออ
อ๋อ โอเคโอเคเราเลิกกันเราจบกันนะฮะอ่ะสุดท้ายแล้วเซนครับฝากผลงานหน่อยดีกว่าตอนนี้มีผลงานอะไรให้ติดตามอะไรยังไงบ้างครับ
ก็เลยแบบได้อย่างงี้ ครับผมก็ตอนนี้นะครับทุกวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับใครที่เปิดดูช่อง Act Channel อยู่แล้วนะครับก็สามารถติดตามเซนได้นะครับที่รายการ Star Club Close to นั่นเองนะครับเก้าโมงถึงสิบโมงนะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับมีพิธีกรอีกหลายคนเลยยังไงก็ติดตามเรื่องราวได้ที่นั่นเลยครับ
นี่เอาล่ะนี่คือน้องเซนเดอะสตาร์ขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยครับ ขอบคุณครับโอ้ยเอาละสิเอาละสิ